ทีนี้มากันที่ในธุรกิจปิ้งย่างนะคะที่อยู่กับประเทศไทยเรามา
อืม
สี่สิบเอ็ด ปีด้วยกันแต่พอไม่ได้สร้างรายได้
อืม
รวมถึงก็มีไม่ได้มีกำไรด้วยนะคะ เพราะว่าขาดทุนกันมาหลายปีก็เลยต้องปิดตำนานไปที่เราพูดถึงนั่นก็คือร้าน Daidomon ค่ะ ซึ่ง Daidomon เองนะคะก็อยู่กับตลาดทางด้านของบุฟเฟ่ปิ้งย่างมายาวนานถึง สี่สิบเอ็ด ปีด้วยกันค่ะ ทีนี้ก่อนหน้าที่ Daidomon จะปิดสาขาหากสังเกตนะคะ จะเห็นว่า Hot Pot Buffet ทยอยปิดสาขาไปก่อนแล้ว ซึ่งทั้งสองแบรนด์นี้อยู่ในเครือบริษัทเดียวกัน ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ค่ะว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยไม่ได้ความสำคัญกับธุรกิจอาหารเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ทีนี้แรงกดดันไม่ว่าจะเป็นทั้งการแข่งขันอย่างดุเดือด รวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป ก็ต้องยอมรับนะคะว่าการทำธุรกิจอาหารในวันนี้มันไม่ง่ายเลย เพราะว่ามีทั้งเรื่องของการแข่งขันประกอบกับช่วงหลังโควิดเนี่ยที่มันคลี่คลายลง ก็มีผู้ประกอบการรายใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในตลาดบุฟเฟ่ปิ้งย่างกันมากยิ่งขึ้น อีกทั้งร้านอาหารพวกชาบู สุกี้ หม่าล่า ก็เต็มไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยแบรนด์เดิมๆที่อยู่ในตลาดจะอยู่นิ่งไม่ได้ ก็ต้องมีการปรับตัว แล้วก็ต้องสร้างความเคลื่อนไหวเพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอย่างต่อเนื่องด้วย ทีนี้ความท้าทายไม่จบแค่นั้นนะคะ มันมีเรื่องผลพวงจากภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็กำลังซื้อที่ไม่ค่อยดีมากนัก ประกอบกับรัฐบาลก็ ยังไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เป็นรูปธรรม ก็ทำให้ผู้บริโภคเองระมัดระวังค่าใช้จ่าย จากเดิมเนี่ยในวันหยุดหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผู้บริโภคจะออกมากินอาหารนอกบ้านกันอย่างคึกคัก แต่ปัจจุบันจำนวนการเข้าร้านอาหารลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งรายได้ก็ถือว่าลดลงไปแล้วก็ขาดทุนสะสมกันมาอย่างต่อเนื่อง การขาดทุนในครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการแบกรับต้นทุนไม่ไหว ทางแหล่งข่าวผู้เชี่ยวชาญในวงการของธุรกิจร้านเครื่องดื่มและเบเกอรี่ ก็เลยได้ให้มุมมองกับทาง The Standard Wealth นะคะว่าในอดีตเนี่ย Daidomon เป็นแบรนด์ขวัญใจนักศึกษา เพราะว่าราคาเข้าถึงง่าย แต่ก็ต้องยอมรับ ว่าตลาดร้านอาหารแข่งขันกันสูงมากจริงๆ ทั้งรายเดิมที่อยู่ในตลาดรวมไปถึงร้านใหม่ๆที่เกิดขึ้น ทำให้ผู้บริโภคก็มีทางเลือกใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น และพอมาเจอกับสถานการณ์โควิด ช่วงนั้นเนี่ยร้านอาหารก็ได้รับผลกระทบกันหมด หากใครไม่ปรับตัวก็ต้องเจ็บหนัก จริงๆแล้วฐานลูกค้าของ Daidomon เนี่ยมักจะชนกับบาร์บีคิวพลาซ่าโดยตรง เพราะว่าจุดเด่นของสองแบรนด์นั้นเป็นร้านอาหารที่ต้องนั่งกินในร้าน และช่วงโควิดหากสังเกตจะเห็นว่าบาร์บีคิวพลาซ่าเขามีการปรับตัวหาช่องทางใหม่ๆทั้งแจกเตาปิ้งย่างให้กับลูกค้าที่สั่งผ่าน Delivery ควบคู่ไปกับการทำการตลาดสร้างความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับ Daidomon ในช่วงโควิดก็ถือว่าปรับตัวได้ช้าเมื่อรายได้หายไปแต่ว่าแบรนด์ยังต้องแบกรับต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งค่าเช่าที่ค่าพนักงานค่าวัตถุดิบก็เลยทำให้บริษัทขาดทุนสะสมแล้วก็ไม่มีงบมาทำการตลาดดึงลูกค้าเข้าร้านแล้วถามว่าถ้าจะอยู่รอดเนี่ยมันต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างมิติไหนบ้างนะคะตามเทรนด์ของผู้บริโภคนี่คือเป็นเรื่องแรกเลยเพราะว่าปัจจุบันเทรนด์ความต้องการของผู้บริโภคมันเปลี่ยนแปลงมันมีเทรนด์ใหม่ๆเข้ามาค่ะ Daidomon เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่อยู่มานานลูกค้าที่รู้จักในอดีตอาจจะเติบโตพอที่จะมีกำลังซื้อมากขึ้นจึงเปลี่ยนใจไปกินอาหารอย่างอื่นส่วนเด็กรุ่นใหม่ ก็อาจจะไม่รู้จักแบรนด์ก็เลยทำให้ลูกค้านั้นลดลงโดยวันที่ สามสิบ เมษายนทาง Daidomon ได้ประกาศปิด Daidomon Korean Grill ที่สาขาเซ็นทรัลอุบลราชธานีก็เลยทำให้เหลือเพียงสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแต่ผ่านมาไม่นานนักค่ะก็เตรียมปิดตัวลงทุกสาขาแล้วก็จะให้บริการจนถึงวันนี้นะคะ ห้า สิงหาคมเป็นวันสุดท้ายก็ถือว่าโบกมืออำลาไปอีกหนึ่งแบรนด์ของธุรกิจบุฟเฟ่ปิ้งย่างค่ะพี่วิทย์นี่อายุก็ สี่สิบเอ็ด ปียาวนานเหมือนกันเลยค่ะ
น้องเมย์ทันไหม
ทันค่ะตอนนั้นก็คือเป็นขวัญใจนักศึกษาจริงๆนะคะ
เด็ก อ๋อนี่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 ถ้า
เออสอบเสร็จก็ต้องไปฉลองที่นี่อะไรเงี้ยใช่ใช่
ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่าสมัยผมนี่แถวๆนั้นจะมีสาขาค่อนข้างใหญ่อยู่ใกล้ๆกับวชิระพยาบาลใกล้ๆโรงเรียนแล้วก็เลี้ยงรุ่นแถวนั้นเป็นประจำเลยนะครับก็อยู่มายาวนานมากแต่แน่นอนว่าระยะหลังก็จะมีร้านใหม่ๆเกิดขึ้นก็ท้าทายพอสมควร
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
ทีนี้ครับไหนๆอยู่กับอุตสาหกรรมอาหารแล้วเราไปต่อที่สุกี้ MK กันบ้างครับเพราะว่ากำลังจะเดินหน้าเนี่ยลงสนามบุฟเฟ่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ MK มีการการประกาศทำบุฟเฟ่อย่างเป็นทางการที่ตรงนี้หลายคนมองว่าเป็นกลยุทธ์หนีตายนะครับทีนี้หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาเลยก็คือบมจ MK Restaurant Group หรือว่า M นะครับได้มีการประกาศผ่าน LINE Official Account ของ MK ประกาศถึง MK Buffet โฉมใหม่นะครับจัดเต็มกับเมนูใหม่และวัตถุดิบกว่าหนึ่งร้อยเมนูแบบไม่อั้นเลยนะครับก็เริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเน็ตเต็มอิ่มเนี่ยเก้าสิบนาทีที่สาขา Central Westgate ชั้นสองนะครับก็เริ่มต้นให้บริการไปแล้วหนึ่งสิงหาคมทีนี้คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ MK Buffet จะพบกับเมนูที่ถูกแบ่งไปตามจำนวนเงินที่จ่ายนะครับถ้าเราเริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็กินได้หกสิบเมนูถ้าเกิดเพิ่มขึ้นอีกสองร้อยบาทคือหกร้อยเก้าสิบเก้านี่กินได้แปดสิบเมนูถ้าเพิ่มไปอีกสองร้อยบาทก็จะเป็นแปดร้อยเก้าสิบเก้าก็จะกินได้หนึ่งร้อยเมนูเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นราคาสุทธิแต่ทีนี้ไม่รวมน้ำนะครับก็คือไม่รวมเครื่องดื่มกับของหวานทีนี้ถ้าอยากกินแบบไม่อั้นเลยนะครับอันนี้ต้องจ่ายเพิ่มอีกเก้าสิบเก้าบาทด้วยกันนอกจากนี้ครับเมนูที่เป็น signature อย่างเป็ดย่างอันนี้เนี่ยไม่รวมนะครับต้องจ่ายเพิ่มสองร้อยยี่สิบห้าบาทสำหรับจานเล็กสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทสำหรับจานใหญ่ด้วยทีนี้ลูกค้าหลายคนนะครับเอ่อ MK ทำบุฟเฟ่อาจเป็นเรื่องใหม่ท่ามกลางภาพจำนะครับว่าเดินเข้าไปปั๊บเปิดหน้าเมนูสั่งของคือแบบ à la carte แต่จริงๆแล้วเนี่ย MK ลงสนามบุฟเฟ่มานานพอสมควรนะครับโดยที่แหล่งข่าวบอกแบบนี้นะครับบอกว่าถ้าก่อนเราเห็นบุฟเฟ่ MK ในร้านที่เรามักจะเรียกในวงการว่าร้านที่ไม่ทำกำไรแหล่งข่าวอีกรายบอกกับ The Standard Wealth นะครับเช่นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยมีมากสามสาขาต้องนำเอาหนึ่งสาขานะครับไปทำบุฟเฟ่เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้าและอยู่ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องปิดร้านไปก่อนหน้านี้ครับ MK มีสิบสี่สาขาที่เป็นแบบบุฟเฟ่อยู่แล้วซึ่งก็มีราคาที่สี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับกับห้า ร้อยสี่สิบห้า บาทต่อหัว ทีนี้โฉมใหม่สำหรับ MK คือการทำราคาที่มันปรับตัวสูงขึ้นแลกมากับระยะเวลาที่นั่งกินได้นานขึ้นพร้อมตัวเลือกที่หลากหลายด้วยทีนี้ในมุมมองของแหล่งข่าวนะครับมองว่าความเคลื่อนไหว MK ในครั้งนี้มันคือการหนีตายนะครับไม่ใช่การทดลองตลาดเพราะว่าได้ทำมาพักหนึ่งแล้วแหล่งข่าววิเคราะห์บอกว่าตอนนี้ MK ครับเจอกับปัญหารอบด้านโดยเฉพาะความอร่อยที่คุ้นเคยกลายมาเป็นความซ้ำซากจำเจก็ได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกอาจจะเบื่อแล้วครับก็ไม่อยากเดินเข้าร้านในขณะที่คู่แข่งเองก็งัดกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆมาสร้างสีสันแล้วก็ดึงดูดตลาดไปด้วยทีนี้ไตรมาสที่หนึ่งครับของปีนี้เลยนะครับ M ก็คือ MK นี่แหละครับมียอดขายนะครับสาขาเดิมนะครับติดลบอีก หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะไม่ได้ระบุนะครับว่าในบรรดาสามแบรนด์หลักอย่าง MK ยาโยอิและแหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยแบรนด์ไหนบ้างที่เจอปัญหาทีนี้ด้านบทความวิเคราะห์นะครับจากบล.หยวนต้ากับบล.พายที่ออกมาตั้งวิเคราะห์ประเมินนะครับว่าร้านเดิมของ MK ในไตรมาสที่สองของปีหกเจ็ดนี้อาจจะติดลบเนี่ยนะครับกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ถือว่าสูงมากนะครับอนุมานได้ว่า MK เองก็เจอกับปัญหาด้านยอดขายอยู่จริงๆด้วยแหละครับน้องเมย์ครับ
อืมก็เลยได้มีมุมมองจากบทวิเคราะห์นะคะของทางฝั่งบริษัทหลักทรัพย์ที่มาประเมินแล้วก็คาดการณ์กันเดี๋ยวต้องมาจับตากันดูนะคะว่าการประกาศงบรอบนี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าการที่รายใหญ่ได้มาจับตลาดของบุฟเฟ่ก็ค่อนข้างน่าจับตาเหมือนกันแล้วก็เป็นการปรับกลยุทธ์รอบใหม่เหมือนเป็นการเปลี่ยน image ของทาง MK ไปด้วยเลยนะคะฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะคะ